สวัสดีครับ Boat Used Car ครับ นี่นำเสนอรถประมูลจำวันที่ 19 นะครับนี่รถเข้ามูลไม่เยอะนะครับ สนใจรุ่นไหนคันไหนสอบถามผมมาได้เลยนะครับ ที่ช่องทางนี้ นะครับ รถเข้าไปเยอะนะอาทิตย์นี้ <coughs> ไม่มีรถจากไทยลิกนะ ครับแล้วรอเดือนหน้าครับ นัดพิเศษครับฟูมิโตโมเดย์นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งวันให้ทราบอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็จำนวนรถนะครับตอนนี้ดูตรงนี้ไปก่อนคร่าวๆนะครับฝนตกด้วยนะครับต้องระวังหน่อยนะตรงนี้ฝนพกร่ม แล้วก็อะไรนั้นดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับดูแลด้วยนะครับ รถน้อยอาทิตย์นี้นะครับแต่ตั้งใจขายทุกคันนะครับ เลโวตอนเดียวครับจาก BSL ครับเบอร์ 122 123 นะครับ ผมขออนุญาตถ่ายกระจายใจกันนะครับแล้วก็เบอร์116นะครับ อันนั้นด้านโน้นนะครับ ฝนตกก็ด้วยครับนี่ก็ได้ยินบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะฝนตกถ่ายตอนนี้ต้องระวังฟ้าฝนหน่อยนะครับเวลาฟ้าร้องฟ้าผ่าต้องอย่าถ่ายนะครับรูปวีคลิป นะครับอันตรายนะครับ ตรงนี้ให้ดูกันคร่าวๆเลยนะ นี่คือโซนนี้รถซื้อทุกคันเลยนะ ซิตี้วีออสครับBRV นะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมไม่ได้ใช้ไมโครโฟนไลท์บลูทูธนะครับดี นะครับเลยถ่ายอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ลองใช้ไม้กันสั่นแล้ววันนี้เนี่ยนะครับภาพดีขึ้นนะให้ผมไม่สั่นนะฮะ นะครับ รถตู้มีอยู่3คันนะครับ รถตู้เกียร์ธรรมดานะเบอร์100เบอร์109 109รถตู้เกียร์ธรรมดา นะครับ แล้วก็รถตู้เวนทูรี่ตัว J อยู่2คันนะครับ108กับ107นะครับ ไม่ใช่เลยครับ รถตู้ธรรมดาเกียร์ธรรมดา110ครับ110นะ แล้วก็ เวนทูรี่ครับนี่109กับ100นะครับ109กับ108นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับคนนี้ครับรถกระบะยกสูงเลยนะ จากบัตเจ็ตนะครับ รถสูงรถบัตเจ็ตนะครับคันนี้เบอร์53รถบัตเจ็ตนะ ซีวิกเบอร์48ครับ แล้วก็ฟอร์ดเรนเจอร์จาก BSL นะครับเกรด A นะครับวันนี้ ยกสูงเกียร์ธรรมดาครับมีอยู่2คันนะเลโวพิเทเนอร์ เบอร์51แล้วก็เบอร์50นะ นี่ สวยเลยนะครับผม เกียร์ธรรมดาครับไม่น้อยด้วยนะครับตรงนี้ นะครับ รถไฟฟ้ารถนี่รถโตต้าคอร์สตัวธรรมดาครับไม่ใช่จอยไฮบริด คอร์สนะครับคอร์ส แอคคอร์ดครับจากไทยวีพีเบอร์35นะครับตั้งแต่ไทยวีพี นะครับทางนั้นด้านนี้ แอคคอร์ดอีกหนึ่งคันครับตัวนี้น่าจะเป็นเครื่อง 2,000 นะครับ แอคคอร์ดนี่เขาจะมีอยู่3 cc นะครับเครื่อง 1,500 เทอร์โบก็มีครับเครื่อง 2,000 เครื่อง ใช่นะครับ2,000 2,400 ก็มีครับ ใช่รุ่นพวกนี้แอคคอร์ด ครับ 2.4 2.0 แล้วก็ 1.5 1.5 นี่เหมือนซีวิกครับ 1.5 เทอร์โบ นะครับ นี่ชมกันคร่าวๆกันนะครับตรงนี้ นะครับ สังเกตรถทุกคันจากทีมมันตุคาครับ เราบอกสภาพตามจริงนะครับตรงนี้ นี่เห็นไหมครับคันนี้เกรด B จะซื้อได้นะครับเป็นซ่อมฝากระโปรงมาเฉยๆซ่อมฝากระโปรงซื้อได้นะครับเกรด B นะครับตรงนี้ฟอร์ดแรปเตอร์ครับ4ประตูยกสูงครับ เบอร์4นะแรปเตอร์ตรงนี้หนึ่งเดียวเลยครับ4ประตูเกียร์โต้ 4 wheel แรปเตอร์ครับนี่ครับเบอร์4นะครับ แล้วก็4ประตูยกสูง Prerunner จาก BSL ครับเบอร์3เบอร์3นะ และโตต้าเลโว Prerunner เกียร์ธรรมดาครับ ขับ4ด้วยครับ สวยนะครับอันนี้ เกียร์ธรรมดาครับเบอร์2นะอันนี้เบอร์2เบอร์2นะครับ เกียร์ธรรมดาเบอร์2แล้วคันนี้เบอร์1ครับ Prerunner Super Flex รุ่นใหม่แล้วมี2คันเบอร์1แล้วก็เบอร์3จาก BSL นะครับ ฮุนไดโคเรียรถไฟฟ้าครับ นี่แนะนำกันนี้ด้วยครับนิสสันอัลเมร่าเครื่องพันเทอร์โบเกรด A ครับ ได้ปีได้ไมล์ด้วยนะ นี่ครับพันเทอร์โบเกรด A ตัว6นะครับเบนซ์ครับเบนซ์เราก็มีนะเบอร์10 E 350E ครับ รุ่นนี้ สนใจกันไหนทักถามผมได้เลยนะ ติดชมผมมาได้เลยครับวันนี้หน้าฝนนะครับเสียงดังนิดนึงไม่ได้ใช้ไมค์บลูทูธนะครับแก้อีกทีหนึ่ง นะครับตรงนี้ โอเคนะครับ ให้ดูเพียงคร่าวๆนะครับ นิสสันลีฟครับ 200,000 ไปปลาย 200,000 กลางๆครับขอโทษครับ เกรด A ไม่น้อยด้วยครับ 250,000 ราคานี้ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับนิสสันลีฟ นะครับ โอเคนะครับ ก็มีใครสงสัยอะไรก็สอบถามผมมาได้เลยครับ6 นาทีเศษครับเกือบ7 นาทีวันนี้Boat Used Car นำเสนอเพียงเท่านี้ เป็นจันทร์ที่ 19 เที่ยงตรงเจอกันครับ และสามารถเข้ามาชมรถได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ ติดต่อเฮียช้างครับ เดี๋ยวเฮียช้างก็พามาดูรถให้นะครับ วันนี้Boat Used Car ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ